เมื่อความเข้าใจผิดเรื่องผู้หญิงทำให้เพื่อนรักกลายเป็นศัตรูคู่อาฆาตและทำให้เกิดการแย่งชิงตำแหน่งราชาแห่งท้องทะเลซึ่งกว่าทั้งสองจะได้เข้าใจกันเรื่องราวมันก็เลวร้ายเกินกว่าจะแก้ไขได้แล้ว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง มหาสมุทรรัมสุดล่ามหาสมุทรก่อนรับชมแอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วิชัย หนุ่มสุดห้าวผู้มีความต้องการที่จะทำงานเป็นตำรวจ หลังจากที่พยายามเตรียมตัวอยู่นาน ในที่สุดเขาก็สามารถสอบตำรวจได้สำเร็จ วิชัยเป็นเด็กกำพร้าและไม่มีญาติพี่น้องทำให้เขาต้องใช้ชีวิตในบ้านหลังเล็กๆคนเดียว ยังดีที่เขามีแฟนสาวที่ดีคอยมาดูแลเอาใจใส่ โดยเธอมีชื่อว่ามหาลักษมี เธอทำอาชีพเป็นครูสอนเต้น และเงินแทบทุกรูปีที่หามาได้ เธอก็มักจะเอามาเปย์วิชัย เพื่อให้คนที่เธอรักได้มีชีวิตที่ดี และทำให้เขารู้สึกมีความสุขที่ได้อยู่กับเธอ ทางด้านวิชัยก็ได้ใจจนในบางครั้ง เขาถึงขั้นแอบขึ้นห้องของมหาเพื่อมาขอเงินเธอ ซึ่งเธอดีใจมากๆเมื่อวิชัยขอบคุณเธอด้วยคำพูดที่ว่าฉันรักเธอ ในวันหนึ่งมหาไปหาวิชัยที่บ้านเพื่อทำความสะอาดและเก็บกวาดบ้านให้ จากนั้นเธอก็ขอร้องให้วิชัยทำตัวให้เป็นผู้เป็นคนแล้วก็รีบมาแต่งงานกัน ทางด้านวิชัยพอได้ยินเรื่องแต่งงานก็โมโหขึ้นมา แล้วก็ไล่เธอให้ออกไปจากบ้าน ซึ่งก่อนที่มหาจะกลับไป เธอก็บ่นน้อยใจที่วิชัยทำแบบนี้กับเธอ ทั้งที่ในวันนี้เธอแค่จะเอาเงินและเอาโทรศัพท์เครื่องใหม่มาให้ ทางด้านวิชัยพอเห็นของพวกนั้นก็หายโกรธแล้วก็ตามไปง้อเธอนอกจากมหาแล้ว วิชัยก็ยังมีอีกคนที่ดีกับเขามากๆ โดยคนคนนั้นคืออรชุน เพื่อนคนเดียวของวิชัย ซึ่งพวกเขาก็สนิทและรู้ใจกันเป็นอย่างดี โดยเฉพาะเรื่องที่อรชุนเป็นคนที่ไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมาหยามได้ อย่างเช่นตอนที่ถูกแก๊งอันธพาลขับรถมาชนมอไซค์ อรชุนก็ได้ลุยเดี่ยวตามไปรุมกระทืบพวกนั้นโดยไม่ได้เกรงกลัวอะไร ซึ่งวิชัยก็รู้ดีว่าเพื่อนจะไปทำแบบนั้น เขาเลยตามมาช่วยด้วยอีกแรงทำให้แก๊งอันธพาลพวกนั้นถูกสองคู่หูสุดโหดจัดการซะเละในตอนนี้อรชุนยังคงว่างงานอยู่ โดยเขาวางแผนไว้ว่าจะใช้เงินมรดกของพ่อมาทำธุรกิจส่วนตัว แต่ก็ดูเหมือนว่าแม่ของเขาจะไม่ค่อยอยากให้ลูกใช้เงินมือเติบแบบนี้ ซึ่งเธอก็มักจะชมวิชัยให้ฟังอยู่บ่อยๆว่าเขาเป็นเด็กกำพร้าที่มีความพยายาม และสามารถหางานเลี้ยงชีพตัวเองได้ ต่างกันจากชุนชู ลุงของอรชุนที่ไม่ค่อยชอบคนทะเยอทะยานอย่างวิชัย ซึ่งลุงชุนชูก็มีอาชีพเป็นชาวประมงที่มีนิสัยสุดบ้า อีกทั้งมีความฝันที่จะหนีจากอาชีพจับปลาจนๆ แล้วก็ไปเป็นราชาครองทะเลแห่งนี้ ซึ่งราชาที่ลุงแกหมายถึงก็คือ การได้เป็นเจ้าพ่อธุรกิจลักลอบขนของผิดกฎหมาย แต่ที่ผ่านๆมาชุนชูก็ไม่สามารถทำได้อย่างเต็มที่ เพราะที่นั่นมีแก๊งลักลอบขนของเถื่อนอยู่แล้ว และรองหัวหน้ากลุ่มก็เป็นคนที่โหดเหี้ยมมากๆ ซึ่งพวกมันก็มักจะส่งคนมาฆ่าชุนชูเวลาที่เขาแอบขนของเถื่อน ซึ่งรองหัวหน้าแก๊งที่ว่านี้ก็มีชื่อว่าธนันชัย ส่วนหัวหน้าใหญ่ของแก๊งมีชื่อว่าบาบจี ซึ่งเขาก็เป็นพี่ชายของธนันชัยด้วย แต่ดูๆแล้วบาบจีก็เป็นพี่ชายแค่อายุ และเป็นหัวหน้าแค่ตำแหน่ง เนื่องจากในชีวิตจริงเขากลัวน้องชายตัวเองมากๆ เวลาที่เห็นธนันชัยฆ่าคนฆ่าลูกน้องที่ไม่ได้ดั่งใจ บาบจีก็กล้าๆกลัวๆที่จะเข้าไปเตือนน้อง ซึ่งก็แน่นอนว่าทางด้านธนัญชัยไม่ได้เชื่อฟังพี่ชายตัวเองเลยสักนิดแถมยังข่มขู่บาบจีไปว่าอย่ามาให้คำแนะนำไร้ประโยชน์กับฉันอีก ในวันหนึ่งอรชุนบังเอิญไปเจอเหตุรถชนกัน ซึ่งก็มีสาวสวยคนหนึ่งอ้างกฎหมายมาตราต่างๆเพื่อข่มขู่คู่กรณี ทางด้านลุงคู่กรณีก็ไม่ยอม และได้เถียงเธอกลับไปด้วยท่าทางที่โมโหร้าย อรชุนที่เห็นแบบนั้นก็เลยเข้าไปโชว์หล่อ บอกให้ลุงจ่ายค่าเสียหายให้เธอแล้วก็ไสหัวไปซะ แต่ลุงก็สวนกลับไปว่าทำไมฉันต้องจ่ายด้วย เธอเป็นคนขับมอไซค์มาชน ทางด้านอรชุนก็ถึงกลับหน้าแตกเมื่อได้รู้ว่าเธอเป็นคนผิดซะเอง ซึ่งอรชุนก็จะรีบเดินหนีไป แต่ลุงคู่กรณีก็เรียกอรชุนให้กลับมาทำตัวเป็นพระเอกต่อ โดยหญิงสาวคนนั้นก็ยังไม่มีเงินจ่ายค่าเสียหาย เธอเลยขอร้องให้อรชุนช่วยจ่ายไปก่อน ซึ่งอรชุนก็จำต้องยอมทำตามนั้นเพื่อให้เรื่องมันจบ โดยสาวสวยคนนั้นมีชื่อว่าสมิตา วันต่อมาอรชุนพยายามติดต่อสมิตาเพื่อทวงเงิน แต่เธอก็เรียนอยู่เลยไม่ได้รับสาย อรชุนเลยตามไปหาเธอถึงห้องเรียน แต่เธอก็คืนเงินได้แค่500 รูปี อรชุนเลยขอร้องให้เธอคืนทั้งหมดภายในวันพรุ่งนี้ เพราะเขามีเรื่องจำเป็นต้องใช้ ในคืนนั้นวิชัยชวนอรชุนไปดูอะไรบางอย่าง ทางด้านอรชุนก็ยอมตามเพื่อนไป พอไปถึงก็ได้รู้ว่าวิชัยพามาแอบดูแก๊งบาบจี ที่กำลังลักลอบขนของผิดกฎหมายที่สามารถทำเงินได้มหาศาลในช่วงข้ามคืน ตอนแรกอรชุนก็ภูมิใจในตัวเพื่อนที่มาตามสืบพวกทำผิดกฎหมายตั้งแต่ที่ยังไม่ได้เป็นตำรวจ แต่วิชัยก็บอกว่าเขาไม่ได้จะทำแบบนี้เพื่อที่จะได้เป็นตำรวจที่ดีและซื่อสัตย์ เขาทำทุกอย่างนี้เพื่อเงินและอำนาจ ซึ่งวิชัยก็วางแผนไว้ว่าจะเป็นตำรวจเพื่อร่วมธุรกิจกับแก๊งบาบจี ซึ่งเขาก็จะหาเงินจากค่านายหน้าและเงินสินบนต่างๆ ทางด้านอรชุนที่ได้ยินเพื่อนพูดแบบนั้น เขาก็พยายามเตือนและห้ามเพื่อน เช้าวันต่อมา มหาได้มาที่บ้านของอรชุน เนื่องจากเธอรู้ดีว่าวิชัยนับถือแม่ของอรชุนเหมือนแม่ของตัวเอง ซึ่งมหาก็จะมาฟ้องแม่เรื่องที่วิชัยเอาแต่ปฏิเสธเรื่องการแต่งงาน ทางด้านแม่พอได้ยินแบบนั้นก็ยอมไม่ได้ เธอจึงได้เรียกให้วิชัยมาหาทันที จากนั้นก็กดดันจนวิชัยยอมรับปากว่าจะแต่งงานด้วยหลังจากที่ได้เข้าทำงานเป็นตำรวจตัดฉากไปที่สมิตา เธอได้แว้นมอไซค์ไปชนรถชาวบ้านอีกครั้ง ซึ่งเธอก็นึกถึงอรชุนทันที ทางด้านอรชุนพอได้เห็นหน้าอันงดงามและน่าสงสารของเธอก็ทนไม่ไหว เขาจึงได้จ่ายเงินค่าเสียหายให้เธอไปอีกครั้ง ซึ่งการที่อรชุนทำดีกับสมิตาแบบนี้มันก็ทำให้เธอประทับใจ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มออกเดท และพัฒนาความสัมพันธ์กันจนเข้าใกล้สถานะแฟนในขณะเดียวกันพอมหาได้ฟังข่าวดีเรื่องการแต่งงาน เธอก็สดใสร่าเริงมากขึ้น ทำให้ความรักของพวกเขาหวานซึ้งไม่แพ้คู่ของอรชุนเลย ซึ่งการที่ได้มีช่วงเวลาที่ดีร่วมกันแบบนี้ มันก็ทำให้มหาใจอ่อนและยอมนอนจับมือกับวิชัยตามที่เขาต้องการ ตัดฉากไปที่แก๊งของบาบจี นับวันธนัญชัยก็ยิ่งทำตัวโหดเหี้ยมและวางท่าใหญ่โตจนบาบจีเริ่มไม่พอใจ แต่ในตอนนี้เขาก็ยังไม่สามารถทำอะไรไปได้มากกว่านี้ เพราะธนัญชัยเป็นคนที่จัดการได้ยากและน่ากลัวมากๆ ในวันหนึ่งลุงชุนชูก็ได้มาคุยเล่นกับอรชุนที่บ้าน ซึ่งอรชุนก็ได้ถามถึงเรื่องธุรกิจลับของลุงว่าเป็นยังไงบ้าง พอชุนชูบอกว่าตอนนี้กำลังถูกตำรวจจับตามอง วิชัยก็พูดขึ้นมาว่า ถ้าลุงจ่ายค่านายหน้าติดสินบนให้ตำรวจมันก็ไม่ยุ่งยากอะไรแล้ว ทางด้านชุนชูจึงตอบกลับไปว่า ฉันเคยจ่ายให้พ่อนายแล้ว แต่มันหลอกแล้วก็ทิ้งฉันจนเสียหายไปมาก ซึ่งการที่ชุนชูพูดแบบนี้ก็เป็นเพราะเขาเคยมีเรื่องหมางใจกันกับพ่อของวิชัยมาก่อน มันเลยเป็นสาเหตุทำให้ชุนชูไม่ชอบวิชัย ยิ่งได้มารู้ว่าวิชัยมีเป้าหมายที่จะเป็นตำรวจชั่วเหมือนกับพ่อ ชุนชูก็ยิ่งไม่อยากให้อรชุนคบและยุ่งเกี่ยวกับวิชัย ทางด้านวิชัยพอได้ยินชุนชูพูดถึงพ่อในทางที่ไม่ดี เขาก็ไม่พอใจมากจนเกือบจะมีเรื่อง ยังดีที่อรชุนเข้ามาห้ามแล้วก็ขอให้ลุงกลับไป หลังจากนั้นวิชัยก็ไปยืนหงุดหงิดโมโหอยู่คนเดียวริมทะเล พอมาหาเข้าไปหยอกล้อ วิชัยก็พานตบหน้าเธอแล้วก็พูดจาไม่ดีใส่ ยังดีที่เธอรักวิชัยมากซะจนไม่ว่าอะไร ซึ่งที่เธอมาหาในวันนี้ก็เพื่อบอกว่าพ่อของเธอกำลังหาคู่ให้ เธอเลยมาขอร้องให้วิชัยเลื่อนการแต่งงานมาให้เร็วขึ้น ทางด้านวิชัยที่กำลังหงุดหงิดอยู่ พอมาหามาพูดเรื่องการแต่งงาน มันก็ยิ่งทำให้โมโหมากขึ้นไปอีก เขาเลยทำตัวแย่ๆใส่มหาและทำให้เธอต้องเสียใจเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นมหาก็โทรเรียกให้อรชุนมารับแล้วก็เล่าเรื่องวิชัยให้ฟัง ทางด้านอรชุนก็แก้ตัวแทนเพื่อนเพื่อปลอบใจมหา ในขณะเดียวกันวิชัยก็บังเอิญไปเจอธนัญชัย เขาเลยแอบสะกดรอยตามไป แต่หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ถูกธนัญชัยจับได้ ซึ่งคนโหดเหี้ยมอย่างธนัญชัยก็ไม่ยอมปล่อยให้วิชัยมีชีวิตรอดกลับไป ทางด้านวิชัยก็พยายามสู้ตอบโต้เอาชีวิตรอด แต่มันกลับกลายเป็นว่าธนัญชัยพลาดท่าถูกมีดเสียบเข้าเต็มๆ ทางด้านวิชัยเลยรีบหนีมาขอความช่วยเหลือ แต่ชุนชูก็บอกว่ามันสายไปแล้ว เพราะถ้าวิชัยฆ่าธนัญชัยตายจริง วิชัยจะไม่มีทางมีชีวิตรอดอยู่ในเมืองนี้ได้แน่นอน ชุนชูเลยได้แต่แนะนำให้วิชัยรีบหนีไปให้ไกลที่สุด ซึ่งทางด้านอรชุนก็ไม่อยากให้เพื่อนหนีไป เขาเลยอาสาจะไปจัดการแก๊งนรกนั่น แต่วิชัยก็ไม่อยากให้เพื่อนเดือดร้อน เขาจึงเลือกที่จะหนีไปเอง อรชุนเลยอาสาที่จะไปพาตัวมหาออกมาจากบ้าน เพื่อให้เธอได้หนีไปพร้อมๆกัน ซึ่งมหาก็รักวิชัยมากจนถึงขั้นยอมหนีจากพ่อแม่มา แต่พอมาถึงสถานีรถไฟพวกเขาก็หาวิชัยไม่เจอ ซึ่งมันก็เป็นเพราะวิชัยจงใจหลบซ่อนตัว เนื่องจากเขาไม่ต้องการพามหาไปด้วย สิ่งแย่ๆที่วิชัยทำลงไป มันก็ทำให้อรชุนรู้สึกผิดต่อมหามากๆ พอเธอกลับไปที่บ้านเธอก็ถูกพ่อทุบตีกลางถนนต่อหน้าชาวบ้าน แล้วก็ด่าเธอที่หนีตามผู้ชายไป แถมยังบอกว่าเธอเป็นความอัปยศของครอบครัว ทางด้านอรชุนก็ได้แต่มองเธอด้วยความสงสารและเศร้าใจ หลังจากนั้นไม่นานบาปจีก็รู้ว่าคนทำคือวิชัย และรู้ว่าวิชัยได้หนีไปแล้ว บาปจีเลยมาหาอรชุนเพื่อแจ้งข่าวว่าความจริงแล้วธนัญชัยยังไม่ตาย โดยในตอนนี้เขายังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น และเป็นสีหน้าที่พร้อมจะฆ่าทุกคนรอบตัวของวิชัยให้หมด ซึ่งการที่บาปจีมาบอกให้รู้ มันก็เป็นเพราะเขาอยากช่วยเหลืออรชุนในการฆ่าธนัญชัยเพื่อให้แก๊งได้ตกเป็นของเขาคนเดียว ทางด้านอรชุนก็ปฏิเสธข้อเสนอไป พร้อมทั้งบอกว่าถ้ามีคนมาทำร้ายคนที่ฉันรักจริงแล้วก็ฉันจะฆ่ามันก่อนที่ซาตานจะเรียกหาซะอีกหลังจากนั้นอรชุนก็เอาแต่คิดเรื่องที่จะไปตามหาเพื่อนแต่ชุนชูก็มาเตือนสติว่าแกตามหาคนที่หายได้แต่แกตามหาคนที่หนีไม่ได้ในขณะเดียวกันมหาก็เอาแต่ร้องไห้เสียใจตลอดทั้งวันแถมพ่อของเธอก็บ่นและด่าเธอทุกครั้งที่เห็นหน้าทำให้เธอยิ่งรู้สึกแย่มากขึ้นไปอีกส่วนอรชุนก็เป็นห่วงเธอมากๆเขาจึงได้แวะเวียนมาแอบดูเธออยู่บ่อยๆโดยไม่ให้เธอรู้แต่ก็ดูเหมือนว่าอรชุนจะใส่ใจมหามากซะจนตัดขาดการติดต่อกับสมิตาไปเลยซึ่งในตอนแรกเธอก็ยังพอทนไหวแต่พอผ่านไปหลายวันอรชุนก็ยังไม่รับสายเธอเลยทนไม่ไหวและได้มาตามหาอรชุนเพื่อที่จะบอกเรื่องสำคัญว่าเธอเรียนจบแล้วและจะต้องย้ายไปทำงานที่ไฮเดราบัดซึ่งทางอรชุนก็พูดกับเธอด้วยความเย็นชาว่าเธอไม่จำเป็นต้องมาบอกฉันเธอไปได้เลยทางด้านสมิตาก็รับรู้ได้จากการกระทำของอรชุนว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันได้จบลงแค่นี้หลังจากธนัญชัยรักษาตัวจนหายเขาก็ไม่รอช้าที่จะแก้แค้นซึ่งเป้าหมายแรกของเขาก็คือมหาที่ในตอนนี้กำลังซื้อของอยู่ในตลาดแต่ก่อนที่ธนัญชัยจะได้แตะต้องตัวเธออรชุนก็ได้มาห้ามไว้ซึ่งเขาก็กล้าที่จะเผชิญหน้ากับธนัญชัยโดยไม่เกรงกลัวเลยแม้แต่น้อยแถมเขายังเปิดฉากซัดหน้าธนัญชัยลงไปกองกับพื้นจากนั้นก็จัดการลูกน้องของธนัญชัยแบบจัดหนักจัดเต็มจนหมดสภาพต่อด้วยการเข้าไปดวล1ต่อ1กับธนัญชัยซึ่งในตอนแรกทั้งคู่ก็สู้กันอย่างสูสีไม่มีใครยอมใครแต่หลังจากที่ธนัญชัยถูกแทงเข้าที่ตาเขาก็วิ่งหนีอรชุนไปด้วยความหวาดกลัวทางด้านอรชุนก็วิ่งตามไปปิดงานด้วยความดุร้ายราวกับสัตว์ป่าซึ่งชุนชูก็ได้เข้ามาเห็นพอดีหลังจากที่บาปจีรู้ข่าวการตายของน้องชายเขาก็ดีอกดีใจมากๆที่ตัวอันตรายได้ตายจากไปสักทีซึ่งเขาก็ตอบแทนอรชุนด้วยการไม่แจ้งความเอาเรื่องอะไรทำให้อรชุนไม่ต้องถูกตำรวจจับแต่ในวันหนึ่งอยู่ดีๆตำรวจก็บุกเข้ามาตรวจค้นห้องของอรชุนซึ่งตำรวจก็ไปเจอของผิดกฎหมายในห้องทางด้านอรชุนก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่ของเขาแต่ตำรวจก็ไม่เชื่อทำให้เขาต้องนอนคุกแต่หลังจากนั้นไม่นานชุนชูก็นำเงินไปติดสินบนตำรวจเพื่อช่วยอรชุนออกมาซึ่งชุนชูก็บอกว่านี่เป็นฝีมือของบาปจีที่ต้องการใส่ร้ายอรชุนแถมยังบอกอีกว่าแม้บาปจีจะไม่ได้แข็งแกร่งแต่มันฉลาดและเป็นคนที่สู้ด้วยความรุนแรงได้ยากชุนชูเลยแนะนำให้อรชุนตอบโต้และปกป้องคนที่รักด้วยการทำให้ตัวเองมีเงินและอำนาจเหนือกว่าบาปจีหรือก็คือชุนชูต้องการให้อรชุนหันมาทำธุรกิจลักลอบขนของผิดกฎหมายและกลายเป็นราชาแห่งท้องทะเลนี้ตัดฉากไปที่มหาหลังจากที่พ่อรู้ว่าเธอท้องเขาก็ได้ไล่ลูกสาวออกจากบ้านแถมยังลากเธอมาด่าให้ชาวบ้านฟังพออรชุนรู้เรื่องก็รีบมาหาเธอทันทีจากนั้นเขาก็เข้าไปพูดกับพ่อของมหาว่าถ้าแกด่าลูกสาวอีกคำเดียวฉันจะฆ่าแกทิ้งตรงนี้แน่หลังจากนั้นอรชุนก็พามหาไปอยู่ที่บ้านของเขาทางด้านแม่ของอรชุนก็รู้สึกผิดที่เคยเป็นส่วนหนึ่งในความรักของวิชัยและมหาเธอเลยเต็มใจที่จะช่วยเหลือมหาทุกๆอย่างหลังจากนั้นอรชุนก็เริ่มทำธุรกิจลักลอบขนของเถื่อนซึ่งความโหดและใจถึงของเขามันก็ทำให้ทุกคนในวงการเกรงกลัวและให้ความเคารพอีกทั้งยังมีประสบการณ์อันโชกโชนของชุนชูทำให้ธุรกิจของพวกเขาเติบโตอย่างก้าวกระโดดซึ่งมันก็ส่งผลกระทบโดยตรงกับบาปจี ในขณะเดียวกันนั้น อรชุนก็คอยมาดูแลมหาอยู่ตลอด ซึ่งในตอนนี้เธอก็ยังคงเศร้าเสียใจกับเรื่องในอดีต แต่พอเธอคลอดลูกและได้เห็นหน้าลูก เธอก็เริ่มมีความสุขขึ้นมาบ้าง หลายปีผ่านไป อรชุนได้กลายมาเป็นราชาแห่งท้องทะเลตามที่ตั้งใจไว้ โดยเขาได้ขยายอำนาจและอิทธิพล ไปจนถึงขั้นที่มีนักการเมืองใหญ่ให้การสนับสนุน ตรงกันข้ามกับบาบจีที่ในตอนนี้ตกต่ำมาก จนแทบไม่เหลือใครที่อยากจะร่วมงานด้วยเลยทางด้านมหาและลูกก็ยังคงอยู่ที่บ้านของอรชุนอย่างสุขสบาย ซึ่งอรชุนก็ดูแลและให้ความรักความอบอุ่นกับปูจา จนทำให้เธอแทบไม่รู้สึกว่าขาดพ่อ ส่วนแม่ของอรชุนก็รักและเอ็นดูหลานสาวคนนี้มากๆ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าแม่จะอยากให้อรชุนได้ลงเอยกันกับมหา และอยากให้ปูจาได้มีพ่ออย่างอรชุน เธอเลยมักจะให้อรชุนทำหน้าที่พ่อให้ปูจา อย่างเช่นการทำพิธีทางศาสนา ซึ่งทางมหาก็รู้ดีว่าอรชุนดีกับเธอและลูกมากๆ แต่ที่ผ่านมาเธอก็ยังคงมองว่าอรชุนเป็นแค่เพื่อนเท่านั้น จนวันหนึ่งเธอได้มีโอกาสไปฟังเทศน์ซึ่งเทศน์บทนั้นก็ได้พูดว่าเมื่อพระเจ้าส่งปัญหามาให้เรา พระองค์ก็จะส่งคนที่แก้ปัญหานั้นๆมาให้เราด้วย ทางด้านมหาเลยคิดว่าอรชุนคือคนที่พระเจ้าส่งมาทำให้หลังจากนั้นเธอก็มองอรชุนเปลี่ยนไปจากเดิม ซึ่งมันก็เป็นสายตาแห่งความรักและความห่วงใยที่มากกว่าเพื่อนหลังจากทำพิธีที่วัดเสร็จ พวกเขาก็เดินทางกลับบ้านด้วยกัน แต่ในระหว่างทางก็เกิดอุบัติเหตุ โดยรถของพวกเขาถูกชนจนพลิกคว่ำ ยังดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรมาก จะมีก็แต่มหาที่สลบไปเพราะความตกใจ ซึ่งในช่วงที่ทำการรักษาเธอก็ได้เห็นว่าอรชุนสามารถเป็นที่พึ่งให้เธอได้เป็นอย่างดี หลังจากออกจากโรงพยาบาล เธอก็ได้เห็นอีกว่าอรชุนดูแลปูจาราวกับเป็นพ่อแท้ๆ ทำให้นับจากนั้นมามหาก็สามารถหลุดพ้นจากความทุกข์เศร้าในอดีต อีกทั้งทำให้เธอตกหลุมรักอรชุนมากขึ้นไปอีก ทางด้านอรชุนพอได้รู้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่มันเป็นฝีมือของบาปจี เขาก็จะไปฆ่าบาปจีทิ้งทันที แต่ก่อนที่จะได้ลงมือ เขาก็บังเอิญไปเจอสมิตาเข้าซะก่อน ซึ่งในตอนนี้เธอก็ได้เป็นทนายเต็มตัว และได้ย้ายมาทำงานอยู่ที่เมืองนี้หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้มีโอกาสคุยกันอีกครั้ง ซึ่งสมิตาก็รู้ข่าวคราวของอรชุนเป็นอย่างดี เนื่องจากอรชุนเป็นผู้ต้องสงสัย และมีความเกี่ยวข้องในหลายๆคดีที่สมิตารับผิดชอบ แต่ทางอรชุนก็ไม่ได้สนใจเรื่องพวกนั้น เพราะในตอนนี้เขาสนใจแค่ว่าสมิตาแต่งงานมีลูกแล้วหรือยัง พออรชุนรู้ว่าเธอยังโสด เขาก็เดินหน้าสานความสัมพันธ์กับเธออีกครั้ง โดยในครั้งนี้อรชุนจริงจังถึงขั้นพาเธอมาเจอแม่ที่บ้าน ทางด้านสมิตาในตอนแรกก็ดีใจ และมีความสุขมากที่ได้มีช่วงเวลาที่ดีกับอรชุน แต่พอเธอได้ไปเห็นอะไรหลายๆอย่างที่บ้าน เธอก็รับรู้ว่ามหารักอรชุน และอรชุนเองก็รักและเป็นห่วงมหามากๆเช่นกัน ในขณะเดียวกัน การเข้ามาของสมิตา มันก็ทำให้มหาแอบหึงอยู่ไม่น้อย แต่เธอก็ทำได้แค่แอบมองอยู่ห่างๆ และพยายามแต่งตัวสวยเพื่อให้อรชุนได้เห็น หลายวันผ่านไป สมิตาตัดสินใจบอกอรชุนให้รู้ว่ามหาแอบชอบคุณอยู่ จากนั้นเธอก็แนะนำให้อรชุนขอมหาแต่งงาน ในวันหนึ่งวิชัยได้กลับมาบ้านเกิดหลังจากที่หนีไปนานหลายปี ทันทีที่มาถึงเขาก็ไปหามหาและเพื่อนรัก แต่สิ่งที่เขาได้เห็นคือ มหาใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุขกับอรชุนพร้อมกับลูกสาวตัวน้อย ซึ่งวิชัยก็ยังไม่รู้ว่าเด็กคนนั้นคือลูกของเขาเองทำให้วิชัยเข้าใจว่ามหาได้แต่งงานมีลูกกับอรชุนไปแล้ว เขาจึงรู้สึกโกรธแค้นอรชุนมากๆที่ทำแบบนี้การกลับมาของวิชัยสร้างความดีใจให้กับบาบจีมากๆ เนื่องจากเขาต้องการหลอกใช้ให้สองเพื่อนรักตีกันเอง ซึ่งมันก็ได้ผลเป็นอย่างดี โดยทันทีที่วิชัยได้ปืนมาจากบาบจี เขาก็ได้มาปรากฏตัวต่อหน้าอรชุนด้วยการจ่อปืนใส่ จากนั้นวิชัยก็พูดจาถากถางที่ในตอนนี้อรชุนกลายมาเป็นเจ้าพ่อธุรกิจลักลอบขนของเถื่อน ในทั้งที่เมื่อก่อนเคยบอกว่าไม่อยากทำ ซึ่งวิชัยก็คิดว่าตัวเองถูกหลอกให้หนีไป เพื่อให้อรชุนได้เป็นราชาครองทะเลที่นี่คนเดียวทางด้านอรชุนก็ไม่สนใจว่าวิชัยจะเข้าใจผิดยังไง เพราะเขาสนใจแค่ว่าทำไมวิชัยถึงทิ้งมหาไป ทางด้านวิชัยก็ตอบมาตรงๆเลยว่า เธอเป็นภาระฉันเลยทิ้งเธอ จากนั้นวิชัยก็พูดดูถูกเหยียดหยามมหาที่สุดท้ายแล้วก็มาแต่งงานกับอรชุน ทางด้านอรชุนก็ไม่พอใจมากๆที่วิชัยพูดแบบนั้น เขาเลยไล่วิชัยออกไป ซึ่งก่อนที่วิชัยจะไป เขาก็ได้ประกาศว่าที่เขากลับมาที่นี่ก็เพื่อฆ่าอรชุน และเขาจะไม่ไปไหนจนกว่าอรชุนจะตายหลังจากนั้นวิชัยก็ร่วมมือกับบาบจี เพื่อกอบกู้อำนาจและธุรกิจลักลอบขนของเถื่อน ซึ่งความโหดร้ายไร้ปราณีของวิชัย มันก็ทำให้ธุรกิจของบาบจีกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง จนทำให้บัลลังก์ราชาแห่งท้องทะเลของอรชุนเริ่มสั่นคลอนทางด้านบาบจี เมื่อเห็นว่าความบาดหมางของอรชุนและวิชัย ยังมีไม่มากพอที่จะทำให้เพื่อนรักทั้งสองฆ่าฟันกันได้จริงๆ เขาเลยสร้างเรื่องใส่ไฟให้ฟังว่าความจริงแล้วธนัญชัยไม่ได้ตายเพราะวิชัย แต่อรชุนเป็นคนฆ่าต่างหาก ดังนั้นความจริงแล้ววิชัยก็ไม่จำเป็นต้องหนีไป นอกจากนี้บาบจีก็ยังพูดอีกว่าเพื่อนแกได้นอนกับมหาและได้เป็นราชาแห่งท้องทะเลที่นี่ แต่ดูแกสิต้องมุดหัวอยู่แบบหลบๆซ่อนๆ ทางด้านวิชัยที่ถูกปั่นหัวจนหลงเชื่อก็โกรธแค้นมากๆ เขาเลยเอาคืนอรชุนด้วยการจับชุนชูและปูจามา จากนั้นก็โทรไปเล่นสนุกกับอรชุน เพื่อให้เขาออกตามหาไปทั่วทั้งเมือง แต่ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนก็ไม่เจอวี่แววของวิชัยเลยในขณะเดียวกัน วิชัยก็ได้เข้าไปทรมานชุนชูด้วยความสะใจ ทางด้านชุนชูเลยต้องพูดความจริงทั้งหมดให้ฟังว่า ก่อนหน้านี้เขาได้ไปแนะนำให้อรชุนฆ่าวิชัยซะ ซึ่งอรชุนก็แข็งแกร่งมากพอที่จะจัดการวิชัยได้สบายๆ แต่อรชุนก็พูดกับลุงว่าหยุดพูดอะไรบ้าๆได้แล้ว เขาเป็นเพื่อนรักของผม ผมจะยอมทนไม่ว่าเขาจะทำอะไร และผมจะทนจนกว่าเขาจะรู้ว่าตัวเองผิดพลาด ดังนั้นผมจะไม่ทำร้ายเพื่อน และไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมาทำร้ายเพื่อนของผมนอกจากนี้เขายังบอกถึงเรื่องที่อรชุนมาทำธุรกิจลักลอบว่า ความจริงแล้วชุนชูคือคนที่จงใจให้อรชุนถูกตำรวจจับ เพื่อที่จะสร้างเรื่องให้อรชุนยอมมาทำธุรกิจผิดกฎหมายนี้ เพื่อปกป้องตัวเองและคนที่รักจากน้ำมือของบาบจี ซึ่งสาเหตุที่เขาหลอกอรชุน เพราะเขาอยากได้ผลประโยชน์จากเรื่องนี้ ทางด้านวิชัยในตอนแรกเขาก็ยังไม่เชื่อ ชุนชูเลยเล่าอีกหนึ่งความจริงให้ฟังว่าปูจาไม่ใช่ลูกของอรชุนแต่เป็นลูกของวิชัยและที่ผ่านมาอรชุนได้แบกรับความผิดของวิชัยไว้ทั้งหมดซึ่งอรชุนก็ดูแลมหาในฐานะแฟนของเพื่อนและเลี้ยงดูปูจาในฐานะลูกของเพื่อนมาโดยตลอดหลังจากที่วิชัยได้ฟังเรื่องทั้งหมดเขาก็สำนึกผิดและได้เดินเข้าไปกอดปูจาจากนั้นเขาก็ถามลูกสาวว่าพ่อของหนูชื่ออะไรปูจาก็ตอบว่าหนูไม่รู้แม่ไม่ยอมบอกหนูเลยทางด้านวิชัยที่ได้ยินแบบนั้นก็ร้องไห้ออกมาด้วยความรู้สึกผิดจากนั้นเขาก็บอกกับลูกสาวว่าพ่อของหนูชื่ออรชุนหลังจากนั้นวิชัยก็โทรเรียกให้อรชุนมารับปูจาคืนไปทางด้านอรชุนก็รีบไปหาทันทีแต่ในระหว่างทางเขาก็ประสบอุบัติเหตุในขณะเดียวกันวิชัยก็กำลังพาลูกสาวไปหาอรชุนแต่ทันใดนั้นลูกน้องของบาบจีก็ยิงเขาจากนั้นบาบจีก็ตามมาฆ่าวิชัยจนตายคาที่ส่วนปูจาก็ถูกจับตัวไปอีกครั้งตัดฉากกลับไปที่อรชุนหลังจากที่ได้สติเขาก็รีบออกตามหาปูจาต่อทันทีแต่สิ่งที่เขาได้เห็นคือศพของเพื่อนที่เขารักมากที่สุดหลังจากนั้นอรชุนก็ลุยเดี่ยวตามไปช่วยปูจาความโกรธแค้นที่เสียเพื่อนไปทำให้อรชุนกลายเป็นสัตว์ร้ายที่พร้อมจะฆ่าทุกคนที่ขวางหน้าจนในที่สุดเขาก็สามารถช่วยปูจาได้และก็แน่นอนว่าอรชุนไม่มีทางปล่อยให้คนที่มันฆ่าวิชัยมีลมหายใจอยู่ต่อได้หลังจากเรื่องทุกอย่างจบลงอรชุนก็ได้มาขอมหาแต่งงานซึ่งเธอก็ตอบตกลงในทันทีเพื่อนมีหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมห้องเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวเพื่อนเหล่านี้คงหาได้ไม่ยากส่วนเพื่อนที่หลายคนอยากมีและเป็นเพื่อนที่หาได้ยากมากๆมันก็คือเพื่อนแท้เพื่อนที่ไม่ทอดทิ้งกันไปไหนไม่ว่าจะยามทุกข์ยามสุขยามสำเร็จหรือยามที่เดือดร้อนและไม่ว่าเพื่อนจะทำตัวแย่และผิดพลาดยังไงคนที่เป็นเพื่อนแท้ก็พร้อมที่จะให้อภัยและยินดีที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้เพื่อนกลับตัวกลับใจสุดท้ายนี้แอดอยากให้ทุกคนร่วมสนุกกันกับแอดโดยให้ทุกคนนึกถึงชื่อเพื่อนที่คุณสนิทด้วยมากที่สุดภายในเวลา2วินาทีถ้าหากนึกออกก็คอมเมนต์ชื่อเพื่อนของคุณไว้แต่ถ้าหากนึกไม่ออกใน2วินาทีแสดงว่าชื่อเพื่อนของคุณจำยากหรือไม่ก็เป็นเพราะคุณยังไม่สนิทกับเพื่อนมากพอจ้าถ้าชอบกดไลค์อยากดูคลิปต่อไปกดซับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ